ตึงตึง
น่ากลัวจ้าไอ้เนี่ย มานั่งเตียง
ก็ยังน่ากลัว
เฮ้ยไอ้เปิดไฟเออ
มานี่
อุ้ยน่ากลัวจริง
อ่าตอนนี้ผมก็อะไร
ยาตี
คิงบอกได้ว่า
ไม่ก่อน อันนี้ก็เป็นโซนของห้องน้ำเฮ้ย เอาเลยจริงเหรอ
อย่างหลอน
คนละพาเราจะพี่
เว้ย
มาใครจะตามเข้ามาก็มาเลย มาตามเข้ามาตามเข้ามา
เดี๋ยวเข้าไปในห้องน้ำไป
มาดูก่อนนะคะ
อะไรกิน ไอ้เติ้ล
เดินไปไหว้ ไหว้
มันไปหรอต้นมันต้นตามเฮ้ยเฮ้ยได้เหรอมัน ได้เหรอ
ไปดู
เฮ้ยไปไปไปว้ามันเนี่ยมัน
เวลาที่ อุ้ยยาเลยค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ ไปไปไปขึ้นมา บอกไอ้เจ๊โทรศัพท์พี่ก่อนนะ จะเปิดไฟ เนี่ยเวลาเนี่ยหลอนเนาะ
ขายตีนเก่า
นี่นะครับ ตอนนี้ เรา กำลังมาที่
ไปสามคนก็ได้ละ
โรงเรียน
เดี๋ยวก่อนต้องปิดก่อน เพราะเขาจะบ่ให้เห็นป้าย
ที่เคยมีคนตาย เราจะเดินไปที่หลังที่เฮี้ยนที่สุดครับ จังหวะนี้ เอ้ยเราได้เข้ามาแล้ว ตอนนี้น่ากลัวมาก ท่านผู้ชมครับ
เมื่อกี้เห็นเป็นตัวสีขาวๆเลย
ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ พวกผมเห็นเป็นตัวสีดำเงาเงา
เข้าไปเลยปะ
ใจสั่นอะ
ใส่เสื้อสีขาวนะครับ ใจสั่นมากเลยตอนนี้
มามามา
น่ากลัวมากครับ
ก็จะมีกันสี่ห้าคนนะครับ คนหนึ่งเพิ่งเอารถมา
ตอนนี้นะครับเราได้มาที่ตรงนี้
รถเสียงดังมาก
อันนี้เรามาดูทางห้องน้ำป่ะนะครับ
แล้วมันได้หน้ากลัว
นี่นะครับ เมื่อกี้เจอตรงนี้เลย เจอตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปในห้างแล้วที่ไอ้นั่นนะ
เจอตรงนี้เลยครับ
พี่ล่ะ
มาทางนี้แท้
บูมบะตู้มันมันอันนี้ไหม
ในห้องนี้มีอะไร ตัดคลิปมาในระหว่างที่พวกเราทำใจได้นะครับ
ตอนนี้
มืดมากเลยนะครับ
ได้ยินเสียงเด็กขี้นะ ตอนนี้
มืด
มืดมากครับ
มืดมากครับ นี่ก็จะมีไฟสองสองดวง
เปิดทำเหี้ยเลย
ตรงนี้ก็เปิดไฟได้นะครับ
หัวแล้วตอนเนี้ยพับดับ
อะไร เออ
เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย
มาครับมาครับ เดี๋ยวถ่ายมา มาครับมาครับตามผมมา โซนน่ากลัวมาก
ห้องนี้ก็ล็อกละ
ทำงานของกูจะไม่ใช่ถ้าแกไม่กูจะกูทำมันกูทำมัน
เฮ้ยชายู
นี่ครับ
กุญแจล็อกอยู่นะครับ
ไม่ฮะเขาซาจริงจังกันเนี่ย
อันคือห้องปห้านะครับ มาเต้นมานี่
ตอนนี้
ไอ้คือห้องปห้า
บอกมันไฟไฟนี่อยู่แล้ว
เราได้เดินมากันถึงห้องน้ำแล้ว
ไฟ
นะ
แล้วก็มาเจอห้องข้างหลังปห้า
นี้
โอ้สนิมเขอะมากเลยครับ รางวางรองเท้า
ฉันวางรองเท้านะครับสนิมสนิมคือน่ากลัวอยู่ระดับสิบเต็มสิบเฮ้ยอย่าบอกได้
บูมาดูห้องน้ำกันนะครับ มาเต้น
นะครับ
ตอนนี้เรามา
โรงเรียนที่
บ้านดอยงามนะครับ
ไฟ
มือแม่
ตรงนี้กำลังจะเปิดออกนะครับ
ข้างเลย มันไปแล้ว
นี่คือห้องปสี่นะครับ
ได้พี่เต็ม ได้พี่เต็มครับ
ในระดับนี้นะครับ เราได้เดินมา
ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ
วันนี้พวกเราอันนี้คือห้องสมุดนะครับ
ถึงไฟที่มีสีแดงนะครับ ปากกล้วยครับ
อ่ะ
บาบอไม่ได้กดได้ด้วย บาบอไม่ได้กดได้